อสูรพลิกฟ้า ตอนที่สิบสอง ข้าจะไปจัดการเจ้าต้มตุ๋นนั่นซะ
ไม่ไม่ไม่ใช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 ่
ยี่
เออเออ
จะจะพูดอะไรกันแน่
กระดูกที่หักของเจ้าตระกูลน้อยประสานกันหมดแล้วเส้นลมปราณสายโลหิตลมปราณก็ก่อตัวขึ้นใหม่ถึงได้รู้สึกปวดเวลาผ่านไปไม่กี่ถ้วยชาหมอเทวดานี่คือหมอเทวดา
จริงเหรอ หลัว บรรพบุรุษมีคุณธรรมเป็นหมอเทวดาที่ตกจากสวรรค์แน่ๆ
เจ้าตระกูลน้อยท่านต้องเคารพหมอเทวดาหวงฝูให้มากๆนะขอรับเขาแค่
เออ
ทำให้เขามีความสุขแค่ยื่นมือมาก็จะทำให้ท่านได้เกิดใหม่เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นโชคดี
ถ่ายทอดคำสั่งข้า ทุกคนต้องเคารพอาจารย์หัวฟูดังบรรพบุรุษ ใครกล้าล่วงเกินเขา
<laughs>
ข้าจะถลกหนังคนคนนั้น
วางยาไว้ปะเนี่ยแอบวางยาไว้ปะ มันจะโป๊ะไหม
เอ๊ะ อาจารย์เจ้าตื่นแล้วหรือเตียงหยกขาวที่ศิษย์มอบให้ท่านสบายหรือไม่
อ่าเตียง
วิชาแพทย์กับวิชาปลอมตัวไปเรียนมาจากไหน
แน่นอนว่ามาจากอาจารย์ข้าเออเออจากอาจารย์คนก่อน
ใคร
เออ ข้าไม่เคยถามเลยนะว่าทำไมเจ้าถึงเรียกตัวเองว่าองค์หญิง
เออ
ก่อเรื่องใหญ่ขนาดนี้เสี่ยงอันตรายคนเดียวคิดจะทำอะไร
ฮึ ข้าเคยพูดแล้วพวกเขาโชคร้ายเอง ถ้าไม่ยอมเลิกราจะเอาข้าให้ถึงตายข้าต้องเล่นให้ถึงที่สุด ยินดีคืนให้เป็นร้อยเท่า
ขอแค่เจ้าอย่าลืมว่าตอนนี้ตัวเองมีสองชีวิตก็พอ
<sighs>
หมอเทวดาเชิญขอรับ
อืม
หมอเทวดา
เออ
อืม
อุ้ย
เอาอ๋อ
อืม
วิชาแพทย์ไม่เลวนี่แป๊บเดียวก็ใกล้จะหายดีแล้ว แต่ว่าเจ้าใจดีขนาดนี้เลยหรือ
ไม่
ดีกับไม่ดีขึ้นอยู่กับความคิดของข้าเจ้าก็ดูต่อไปเถอะ
มันต้องมีแผน
เออ
อืม
<laughs> เออไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะ
ผู้อาวุโสผู้อาวุโส ท่านจะไปไหนหรือ
เจ้าว่าจะไปไหนล่ะลงจากเขากลับบ้านนะสิ
เออ
ฮะนี่ เพราะเหตุใดท่านพูดว่าตั้งแต่วันนี้ไปจะรักษาให้ลูกข้าไม่ใช่หรือ
ก็รักษาแล้ว
เอออืม
ข้าเคยกำชับเป็นพิเศษนอกจากข้าแล้วคนอื่นห้ามเอาอะไรให้เขากิน พวกเจ้าไม่มีหูหรือหรือว่าไม่สนใจคำพูดของข้ากัน
แม้
เออเออ
แม้แต่เรื่องนี้ท่านก็ดูออกหรือ
น้ำมันที่ปากยังไม่เช็ดเลยคิดว่าข้าตาบอดหรือ
<laughs>
เออเออนั่นคือ ภรรยาข้าเห็นว่าลั่วเอ๋อเพิ่งฟื้นร่างกายอ่อนแอเลยป้อนน้ำแกงไก่ให้เขานางเองก็รักลูกชายข้า
สารเลวเรียกว่ารักลูกหรือนี่มันฆ่าลูกต่างหาก
ฮะ
ข้าลำบากเหน็ดเหนื่อยถึงสร้างเส้นลมปราณของลูกเจ้าขึ้นใหม่นี่คืออะไรต้นกล้าแตกหน่อใหม่เจ้าให้เขากินน้ำแกงไก่ก็เหมือนเอาฉี่ร้อนๆรดต้นกล้าเล็กๆจนตายเจ้ารู้ไหม
เออ
เออเออเล่นใหญ่มาก
เออ นี่นี่ท่านช่างเปรียบได้
อืม เจ็บเจ็บเจ็บท่านพ่อช่วยข้าด้วย
หลัว
อืม
ผู้อาวุโสพวกเราผิดไปแล้วข้ายินดีรับโทษทุกอย่างขอแค่ผู้อาวุโสระงับโทสะแต่ว่าคนที่ผิดคือพวกเราลูกข้าเป็นผู้บริสุทธิ์ เขายังเป็นแค่เด็ก
โอ้โห
เอ้ย
เด็กเปรตอะดิ
เวรกรรมเอ้ย
เออ
หากเป็นคนอื่นต่อให้พาบรรพบุรุษมาทั้งแปดรุ่นขอร้องข้าก็ไร้ประโยชน์
เออ
แต่ว่า แต่เจ้าหนุ่มคนนี้กลับทำให้ข้าตัดใจทำไม่ลง จะดูอย่างไร ทำไมถึงเหมือนหลานชายข้าที่จากไป
หา
คิดถึงหลานชายข้าที่มีพรสวรรค์เหนือใครน่าเสียดายน่าเสียดายสวรรค์ริษยาผู้เก่งกาจข้ามีวิชาแพทย์ไร้เทียมทานรักษาโรคได้แต่กลับรักษาชีวิตไม่ได้
เออ เออ
เหมือน เหมือนเหลือเกิน เหมือนหลานชายตัวน้อยผู้อาภัพของข้า
กูขำอ่ะ
จะว่าไปแล้วหลานชายข้าชื่อว่าหวงฝูเฉิง ลูกชายเจ้าก็มีคำว่าเฉิงในชื่อเหมือนกัน อายุก็พอๆกับตอนที่หลานชายข้าจากไป นี่ไม่ใช่เวรกรรมแล้วจะเป็นอะไร
ไม่ผู้อาวุโสนี่ไม่ใช่เวรกรรม นี่คือบุญวาสนา
อืม
คิดว่าสวรรค์เห็นว่าท่านมีชะตาอาภัพตั้งใจลิขิตมาแน่
ฮะ พูดอย่างนี้หมายความว่าอย่างไร
ความหมายของข้าคือนี่เป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตในเมื่อฟ้าลิขิตก็ควรปล่อยไปตามฟ้าประทานผู้อาวุโสคิดถึงหลานชายเช่นนี้ ไม่สู้ก็ให้ลั่วเฉิงนับท่านเป็นผู้บุญธรรมสิ
เฮ้ยไม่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 ได้อย่างไรกันเล่าเก็บเงินมาเปล่าๆได้จะเก็บหลานชายมาเปล่าๆได้ที่ไหนเขาจะเป็นปู่ของเขาง่ายๆได้อย่างไร
พวกเราจริงใจจริงๆท่านจะได้ปฏิเสธเลยข้าเป็นพ่อเขาข้าตัดสินใจเอง
อ่ะ
หรือเข้าลู่เฉิงรีบเรียกท่านปู่สิ
เออ ท่านท่านปู่เออเจ้าเจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะเจ้าพวกเจ้าเอาจริงหรือ
มีแต่ความจริงใจสวรรค์เป็นพยาน
เออ
เจ้าเรียก
เป็นตุเป็นตะมาก
อีกครั้งได้หรือไม่ ข้าไม่ได้ยินมาหลายปีแล้วท่านปู่ ดี ดี
เออเออ
หลานชายตัวดีของข้าไอ้ยายินดีด้วยที่ท่านได้หลานชายยินดีด้วยเจ้าตระกูลยินดีด้วยเจ้าตระกูลน้อย
อ้าว
ท่านพ่อท่านพ่อ
หมอเทวดานี่ท่าน
ไม่ควรค่าให้กล่าวถึง ลุกขึ้น
อืม
งานรักไม่ต้องกลัวเจ็บเจ็บถึงจะเห็น
บัฟบัฟเออ อันนี้เหมือนอันนี้เหมือนแคน โอ้ โอ้ยตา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 ย
เฮ้ยพอได้แล้วล่ะ
ข้ายังไม่สะใจเลย
อืมลองดูสิขยับแขนได้หรือยัง หายแล้วขยับได้แล้วท่านพ่อข้าขยับแขนได้แล้ว
เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย
ต่อจากนี้ก็ควรใช้ยาได้แล้วตอนนี้สำนักพันปีนี้ของพวกเจ้า มีสมุนไพรรักษาชีวิตหรือไม่ล่ะ มีมีมีผู้อาวุโสเชิญทางนี้
เออออมหาสมุนไพรเหรอ
เฮ้ยข้าทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว
<laughs> เกลียดการนอนบนเตียงอ่ะมันตอนแรกนอนลอยไหมลอยนอนอยู่
เชิญ
ไม่ได้มีเตียง
อืม
ต้องมีเตียงเลิศ
เอ่อผู้อาวุโสที่นี่คือคลังลับสำนักตระกูลเซียวสาขานวจันทราสมบัติในสำนักล้วนเก็บรักษาไว้ที่นี่ เอ่อเอ่อสมุนไพรดีที่สุดของสำนักอยู่ที่นี่เชิญผู้อาวุโสจัดยาเถอะ อืม อันนี้แก่นทานตะวันโลหิตสามสิบหกปีสามเฉียนสี่ตำลึง ให้ตายเถอะมีลิ้นชักกันอยู่กลิ่นยาปะปนกันหลายปีก็แยกกลิ่นออกด้วยหรือ
เออ
แล้วยังบอกปีได้อีกนี่นี่คือเทพเซียนอะไรกันยืนนิ่งอยู่ทำไมรีบจัดยาเข้าสิ โสมหิมะน้ำแข็งหนึ่งร้อยแปดสิบปีสองตำลึงสามเฉียน
เออ
ผู้อาวุโสคราวนี้ครบถ้วนแล้วหรือ อืมเออ
โอ้ อะไรอ่ะ กระบี่ แล้ว movement การเดินมันไม่ใช่คนแก่
ผู้อาวุโสตาเฉียบแหลมกระบี่นี้นามว่าวิญญาณพยัคฆ์ว่ากันว่าในนั้นมีมุกลมปราณกับวิญญาณพยัคฆ์ขาวลมปราณปัตตภี คืออาวุธลมปราณเพียงหนึ่งเดียวของเมืองนวจันทรา นี่เป็นปืนอัคคีกับระเบิดสถานฟ้าล้วนเป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพ ของพิลึกกึกกือนี่ใช้อย่างไรหรือผู้อาวุโสไม่รู้อะไรระเบิดสถานฟ้าแค่ใช้พลังลมปราณทำลายเปลือกนอกแล้วปาทิ้งก็พอส่วนปืนพิษอัคคี <laughs> ท่านดูสิตรงกรงไกปืนมีกลไกเล็กๆแต่ต้องกดลงไปเบาๆ
มีพิษ
อ๋อเอาจ่อหน้าคนละผู้
คนละกดใช่ไหม
ผู้อาวุโสเราเราเราไปเรื่อยชนิดไม่ได้ อย่างนั้นหรือ
<laughs> อย่างนั้นหรือ
อืม เออ ท่านพ่อข้ารู้สึกว่าสายโลหิตเส้นลมปราณถ่ายเทแล้ว
จริงเหรอลูก
ถูกต้อง ขอบพระคุณปู่บุญธรรม สามวันแค่สามวันเท่านั้นถ้าไม่เห็นกับตาตัวเองต่อให้ข้าข้าให้ตายก็ไม่เชื่อ
มันจะไปสำคัญอะไรให้เวลาเพิ่มอีกหน่อยข้าก็จะทำให้หลานรักเข้าระดับลมปราณปัตตภีตอนแผลหายได้ขอดูเถอะ
เออ
จริงจริงหรือ ข้าคือปู่ของเจ้าจะหลอกหลานหรือ
จริงหรือ
ตระกูลเซียวข้าเจอเรื่องดีในเรื่องร้าย
เจอเรื่องดีจริงๆ อย่างนั้นต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ประมาณเดือนสองเดือนก็แล้วกัน ปู่บุญธรรมมีวิธีเร่งไวขึ้นหรือไม่จะรีบร้อนอะไร เจ้าจะแต่งงานหลังจากนี้อีกครึ่งปีไม่ใช่หรือท่านเข้าใจผิดแล้วข้ากลัวไอ้คนที่ทำร้ายข้าจะหนีไป
เฉิงเอ๋อวางใจเถอะข้าสั่งชินอูโยให้ส่งมันมาในสิบวันเขาไม่กล้าไม่ส่งตัวมันหรอก
ไม่
นะ
ข้าจะต้องจับตัวมันเองแล้วหั่นเป็นชิ้นๆจากนั้นไปเมืองล่องเมคาเพื่อฆ่าล้างโคตรมันไม่กล้าให้พวกมันหนีไปอีกใช
อืม อืม่
แต่เจ้าบาดเจ็บจากการประลองฝีมือจะฆ่าล้างโคตรเขาเลยหรือ จะต้องฆ่ามันให้ได้ถ้าไม่ฆ่าทั้งโคตรข้าคงละอายใจ
ช่วยทำให้สมปรารถนาด้วยเถอะ
อืม
ในเมื่อพวกเจ้าตัดสินไปแล้วอืม แล้วยังมีอะไรที่ข้าตัดสินใจไม่ได้ล่ะ
เออ
เออเออเออ
แต่ว่าเดิมทีต้องค่อยไปทีละขั้นตอนยาที่อยู่ในคลังสมบัติเพียงพอแล้วแต่ถ้าอยากพัฒนาไวก็ต้องใช้ยาแรง
ท่านต้องการยาอะไร ต่อให้ต้องพลิกแผ่นดินข้าก็จะทำ
เออได้
มุกพลังมังกรหนึ่งเม็ด
มุกพลังมังกรหนึ่งเม็ดเหรอ
อ๋อนั่นมุกพลังมังกรนะ ทั้งดินแดนสุราลัยนิลการมีไม่กี่เม็ดไม่มีทางหาเจอหรอก
หลัว ไม่อย่างนั้นก็
ใครบอกว่าไม่มีทางล่ะ ตอนนี้นะเมืองแห่งนี้มีอยู่เม็ดหนึ่ง
อะไรนะเมืองนวจันทรามีเหรอที่ไหนสำนักเพลิงสวรรค์สำนักเจ็ดดาบมรณะ
อ๋อไอ้นั้นอะ
สมาคมการค้าเดือนดับ
ท่านมาจากจักรวรรดิเทพหงสาทำไมถึงรู้ลึกนักล่ะ
ข้าคือใครแล้วเจ้าคือใคร
เออ
จริงด้วยจริงด้วยข้าผิดไปแล้ว
เออข้าน้อยเดาว่า
อีเม็ดเหลืองๆ
ผู้อาวุโสหวงฝูแค่ดมก็รู้แล้วสินะ
แต่ต่อให้รู้แล้วพวกเจ้าไปเอาที่สมาคมการค้าเดือนดับเขาคงไม่ยอมรับแน่แล้วยิ่งไม่ขายให้เจ้าด้วย
อย่างนั้นทำไงดีกับตระกูลอื่นใช้ไม้แข็งพอไหว แต่กับสมาคมการค้าเดือนดับ
ในเมื่อข้าไปให้เจ้าแล้วก็ต้องมีวิธีการแน่
หาเจอหรือไม่
พลิกแผ่นดินเมืองนวจันทราหาแล้วไม่มีเบาะแสเลย
พี่จะตายก็หาไม่เจอหรอก
พี่เขยเออลูกพี่
แผ่นดินแคบๆแค่นี้จะหายตัวอย่างไร้ร่องรอยได้ยังไง
หรือว่าโดนสำนักเซียวจับตัวไปแล้ว
ก็เป็นไปได้เจ้าพวกนั้นน่ะทำได้ทุกอย่างนะ
อย่างนั้นก็เป็นเรื่องแล้ว
นั่นน่ะสิ
เรื่องอะไรไว้อีกนี่ ที่ข้าพูดไปจำได้หรือยัง
อ๋อจำได้แล้ว
ผู้อาวุโสเซียวก็ไปด้วยเจ้ารู้เรื่องมุกดีไปช่วยตรวจสอบด้วยไอ้เจ้าผู้เหอเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบาย
ขอรับ
อย่างนั้นก็ไปเถอะชักช้าเดี๋ยวไม่ทันการเฮ้ยตายสิข้าแก่เลอะเหลือจริงๆใกล้จะได้เวลาต้มยาให้ลั่วเฉิงแล้วต้องรีบไปเอายาแล้ว ถ้าพวกเจ้าจะไปทำธุระก็สั่งคนอื่นให้พาข้าไปคลังสมบัติเถอะ
เออแต่คลังสมบัติมีค่ากับผู้อาวุโสเซียวที่เข้าไปได้คนอื่นไม่ได้ขอรับ
เฮ้ยแล้วจะทำอย่างไรถ้าเลยเวลาไปอาการบาดเจ็บของหลานข้าจะสาหัสขึ้น
สาหัสขึ้น
อย่างนั้นก็รบกวนผู้อาวุโสไปเองแล้ว
เฮ้ยแบบนี้ได้ที่ไหนข้าเป็นคนนอกให้เข้าคลังลับของตระกูลพวกเจ้าได้อย่างไรพูดอย่างไรก็ไม่รู้เรื่องมีคำครหาก็ไม่อาจลบล้างมลทิน
ท่านจะเป็นคนนอกได้ยังไงถ้าเป็นปู่ของลั่วเอ๋อนะหากท่านพูดเช่นนี้ข้าจะเสียใจ
เออ
เฮ้ยเอาเถอะทำได้แค่เสี่ยงโดนคำครหาพวกเจ้ารีบไปรีบมา
สำนักตระกูลเซียวเอ้ยใครให้พวกเจ้ายั่วโมโหข้าครั้งแล้วครั้งเล่ากัน ของสะสมนับพันปีนี้ข้า
เอามาหมดเลย
เป็นข้าปลอบขวัญแล้วกัน
นี่ ไหนทำไมต้องหยิบให้เหนื่อยเออ ลองมีกล้องวงจรปิดเหรอ เฮ้ยเอาไปวะเอาไปไหม เฮ้ยเอาไปแต่มันรู้ ก๊อปปี้ไปได้ไหม
เฮ้ยหลานรัก ในที่สุดเราก็มีเวลาใกล้ชิดกันแล้วนะ ท่านท่านปู่พูดถูก หลานใกล้ชิดกับท่านมาตลอด น่าโมโหแค่ไม่อาจหายไวจะได้กตัญญูต่อท่านเฮ้ยไม่รีบไม่รีบ <coughs> ข้ามีเรื่องจะบอกเจ้า แต่มันยากที่จะเอ่ยปากบอกกลัวพูดไปแล้วเจ้าจะรับไม่ไหว ท่านปู่วางใจเถอะข้าแข็งแกร่งมาก ท่านพูดเถอะ หลานรัก ดูสิว่าข้าคือใคร
เออ
จากการหยอก
เชิญเลยจ้าเชิญเลย
สวยดี
เดี๋ยวนะ
เป็นไงบ้าง
เกลียนโคตรเกลียน
เจ้าตระกูลเซียว เห็นได้ถึงมาด้วยตัวเองยินดีต้อนรับขอรับขออภัยที่ต้อนรับไม่ดีให้มันน้อยๆหน่อย แล้วแกภูเจ้านี่ไม่สมเป็นสหายเลย เออเจ้าตระกูลเซียวเหตุใดถึงพูดเช่นนี้ มุกพลังมังกรมุกมุกพลังมังกรอะไรข้าน้อยฟังไม่เข้าใจไม่มีเวลามาอบเขากับเจ้า เจ้านี่ รู้จักใช่ไหม
เออ
เอ๊ะคือท่านเองเหรอ คิดไม่ถึงว่าเจ้าผู้เหอ แค่เห็นบัตรเหรียญเงินใบนั้นก็เอามุกพลังมังกรมาให้
ผู้อาวุโสหวงฝูทำการใดได้ลึกลับไม่เปิดเผยจริงๆ
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
เจ้าตระกูลอยู่ที่ไหน
มีไหม
หมอเทวดาทำไมยังไม่กลับมา
หมอเทวดาไปไหนแล้ว
เจ้าตระกูลข้าไร้ฝีมือ
วุ่นวายอะไรทำไมเป็นเช่นนี้
เออข้าเออเจ้าตระกูล ไม่รู้ว่าเหตุใดเจ้าตระกูลน้อยจู่ๆก็เป็นเช่นนี้ อีกอย่างดูเหมือนว่าบาดแผลจะสาหัสกว่าเดิมอีก
เออ
ระวัง
อุ้ย
ฮะนี่มัน
มันเหยียบแตกง่ายขนาดนี้เหรอของปลอม
นี่มันขนมถูกเขียวกวนหรือโสเสียว
ขนมถั่วเขียวกวน
ข้าตรวจสอบชัดๆว่ามีวิญญาณมังกรเข้มข้นไม่ผิดแน่นอน
ใช้มุกพิษตุราลัยย้อมกลิ่นเป็นมุกพลังมังกรถ้าไม่แบะออกเทพฟ้าดินก็แยกไม่ออก
เจ้าเล่นแรงเกินไปแล้วนะ
หัวโสหัวภูอยู่ไหน
บอกว่าจะไปเอายาที่คลังสมบัติแต่ว่าไม่กลับมาเลยขอรับข้าให้คนไปเรียกมาแล้ว
แย่แล้ว
อย่าหายหมดคลัง
คลังสมบัติเจ้าตระกูลได้ไปแล้ว
แย่แล้ว
บุยบุย เอาไปหมดเลย
นี่มันฮะ
นี่มัน เจ้าตระกูล
เซียวเทียนหนานขอบใจสำหรับการต้อนรับของที่เจ้ามอบให้ข้ารับไปแล้วลาเพื่อเป็นการตอบแทนข้าจะบอกความลับให้ คราวนี้หลานรักข้าพิการจริงๆแล้วห่วงฟู่เฮ่อตัวจริงมาก็ไร้ค่า <laughs> อุ่นเช่อ
เอออุ่นอุ้ย
เจ้าตระกูลเจ้าตระกูล
เจ้าเก็บของไร้สาระไปไว้ไกลๆหน่อยจะได้ไหม
จะบึ้มเลย
ไม่มีเวลาต้องเอาตัวรอดก่อน
ผู้อาวุโสจะลงเขาไปไหนเหรอ
เออทั้งนั้นน่ะเออข้ามีธุระเดี๋ยวจะกลับมาเตรียมข้าวเย็นรอข้าด้วย
ช่วงเวลาสุดท้ายดันมาเจอเขาได้ ฟ้าลิขิตไม่อาจฝืนได้จริง
เออ
ลูกศิษย์สำนักตระกูลเซียวทุกคนจับตัวหวงฝูเฮ่อหมอเทวดาปลอมซะมันคือวินเชอร์วินเชอร์
เออ
อะไรนะ วินเชอร์ ไอ้เลือดโสโครกข้าจะเอาชีวิตเจ้า
วายแต่พวกมึงก็เขาเขา คำนับกันอยู่นะ
เอาชีวิตเจ้า
เออ หลบแบบดิจิทัล อ้าว ตัวปลอมอีกไปเลย
เฮ้ย ระเบิด
ระเบิดนี่ ระเบิดของพวกมึงด้วย